กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Channel ครับ วันนี้ปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิม พามาพบกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คุณผู้ชมไมล์น้อยๆ รถปีใหม่ๆ 2.4V ปี 16 กับ Fortuner ขับเคลื่อน 2 ล้อนะ เจ้าคันนี้เลขไมล์110,000 นิดๆนะครับ แต่ออกตัวเกริ่นไว้ก่อนเลยว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้clean ยังไม่ได้บิวให้นะครับ แต่เรากำลังทำให้อยู่ในบางขั้นตอนนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ราคาตั้งขายนะครับ 897,000 บาท จากป้ายแดงที่เขาขาย 1,419,000 บาทนะครับ และยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายในเดือนของเมษายนนี้นะครับ จอง 1,000 ลด 40,000 ราคาสุดท้ายเหลือเป็นแค่ 857,000 บาท และเรียกว่าค่างวดสุดพิเศษครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับ เอาง่ายๆ คุณฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 14,100 บาท อันนี้คุณเป็นเจ้าของเจ้า Fortuner คันนี้ได้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ รถเป็นสีซีลสวยๆเดิมๆโรงงานนะครับ ดอกยางใหม่ๆ ยางตึ๊บๆอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะ ยางกู๊ดเยียร์แม็กอลอย two-tone ปัดเงา ดอกยางลึกๆ รถสวยๆ คันนี้สีเดิมไม่เคยกลับนะคุณผู้ชมนะ สีเดิมไม่เคยกลับใช้สื่ออะไรให้เป็นประโยชน์ครับ มีริ้วรอยบางอย่างนิดๆหน่อยๆ อันนี้มีแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวเราเก็บให้เราทำให้ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆ เป็นสภาพ standard ของรถเลยนะคุณผู้ชมนะ ใครสนใจผ่อน14,000อยู่ต่างจังหวัดโอนจอง 100 บาท เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาได้นะครับ หรือว่าแจ้ง ถามหาแอดมินหรือถามหาเซลล์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดชอบแนวนี้สไตล์นี้ลองมาดูรถก่อนก็ได้ มาแจ้งบอกว่ามาหาปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางด้านท้ายครับคุณผู้ชมก็ให้เห็นหัวน็อตหัวอะไรพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ พวกน็อตโช้คอัพรถไม่โดนท้ายไม่ได้แกะไม่ได้ทำมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเห็นว่าเบาะบางส่วนหายไปแน่นอนครับ เราทำสปาให้ใหม่ เราเก็บใหม่ให้เราเก็บใหม่ตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ต้นให้เลยครับ มาปุ๊บเราทำ clean ทำสปาให้ใหม่รถ luxury ประมาณนี้ลูกค้าคาดหวังค่อนข้างเยอะ อันนี้เราเข้าใจนะ ผ่อน14,000ถูกกว่าป้ายแดงมี 50%ป้ายแดงมี 25,000แน่นอนนะครับ ถ้าคุณฟรีดาวน์แล้วตอนนี้ฟรีไม่ได้แล้ว อันนี้ดู dimension ทางด้านขวาของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆตัวเบาะเขาจะมีเบาะไฟฟ้าให้ด้วย อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์แท้ๆเลขไมล์100,000นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 ไมล์แท้ ไมล์เดิมไม่กลับไม่กอคันนี้มีเนให้ด้วยนะครับ มี navigation ให้ มีเกียร์ paddle shift มีเกียร์ sequential shift ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวภายในเนี่ยใครอยากดูเพิ่มเติมลอง add ไลน์มาได้นะพี่นะ หรือโทรมานะครับ โทรมาชัดเจนมากกว่านะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวส่งให้บอกเลยครับ วันนี้เรียกว่ามาปุ๊บเสร็จปุ๊บบางส่วนเราจัดมาให้คุณผู้ชมก่อนได้เลยนะครับ จะได้เห็นว่ารถเข้าใหม่ของเรานั้นมีอะไรกันบ้างนะอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคุณผู้ชมนะ ห้องเครื่องน็อตเดิมไฟเดิมคานหน้าเดิมรถคันนี้ไม่ได้โดนนะครับ ย้ำว่ารถคันนี้ไม่ได้โดนไม่มีโดนมานะครับ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง Perfect Car เรามีรับประกันให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ ใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้ตลอดนะคุณผู้ชม มาสรุปกันหน่อยครับ นอกจากรถสวยๆที่เห็นเอาไว้ง่ายนะ ใครตัดสด 897,000 บาท ฟรี VAT และฟรีโอนเดี๋ยวแถมให้ไปด้วยนะครับ ใครซื้อไฟแนนซ์ในเดือนนี้จอง 1,000 ลด 40,000 ให้ด้วยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 14,100 บาทน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยน roadside assistance มีให้ปีหนึ่งเต็มๆ หรือใครอยากได้ service เสริมของฟิกแมนนะครับที่สามารถเข้าสู่บริการได้เต็มๆเลย 2 ปีก็แจ้งกันมาได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครอยากดูเพิ่มเติมลองโทรกันเข้ามา และอย่าลืม Subscribe กันไว้ด้วยครับ ส่วนวันนี้ปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมประจำการที่บางนาลาซา 87 ขอตัวลาไปก่อนใครชอบแนวนี้ก็มาที่เต็นท์บอกมาหาปักได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ